เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ นางเกร็ดดาว สินเจริญกุล กงสุลและก็นายศิลวิทย์ สินเจริญกุล คู่สมรสเป็นตัวแทนสถานกงสุลใหญ่ ณ แขวงสะหวันนะเขต เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ที่สวนสาธารณะนครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต เนื่องในโอกาสวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ วันเด็ก และวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2566 โดยมีท่านบุญโจม อุบลประเสริฐ เจ้าแขวง พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของแขวง และกงสุลใหญ่เวียดนามประจำแขวงสะหวันนะเขต และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างนครไกรสอนพรหมวิหาร แผนกกสิกรรมและป่าไม้ และแผนกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแขวง เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และรณรงค์ให้ประชาชนและเยาวชนมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในแขวง ซึ่งในปีนี้ตั้งเป้าหมายการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นจำนวน 75 เฮกตาร์